ไอออสไม่ได้ยินอ่ะ
ก็ โหดิ
เสียงไม่มีโหไม่ได้
โอ้ โห
ชะ
สามัคคีวันนี้สนุกเฮฮาเชิญคุณลุงคุณป้าคุณลุงคุณน้าคุณนายร่วมทำบุญทานให้เป็นสะพานเชื่อมไป กฐินของคุณบุญใหญ่มากันมากมายสาย บุญ รำสวย
ไอ้สายันอยู่ไหน มาโหหน่อยลูกเอ้ย มาโหหน่อยลูกเอ้ยป้า
ต้องเดินทางไกล ตั้งใจมานานนับปีเตรียมตัวกันไว้เต็มที่พร้อมเครื่องดนตรีนักร้องร่วมแรงร่วมใจศรัทธาคนกันเอามาสิ่งกลองความทุกข์โยนไปพี่น้องมาลำมาร้องสักวัน
จ้า อ่า โอ้นะ ขอบคุณแดนเซอร์ด้วยอาจารย์
กฐินร่วมทุนกองบุญมากมายกุศลด้วยใจทำน้อยก็ได้บุญทาน
สวยงามมาก
เป็นวาสนาเราจึงได้มาเจอกัน กฐินต้องบุญถึงท่านสำเร็จเร็วพลันทันใจ
ดีมากลูกสวยๆยิ้มด้วยยิ้มด้วย
กฐินสามัคคีวันนี้สนุกเฮฮาเชิญคุณลุงคุณป้าคุณลุงคุณน้าคุณนายร่วมทำบุญทานให้เป็นสะพานเชื่อมไป กฐินของคุณบุญใหญ่มากันมากมายสาย
อ้าว
บุญ
ดี เอ้า โอ้โห มาเจ้า
ญาติโยมใจงามช่วยทำโรงทานไว้รออาหารมีมาหลายหม้อรับได้เพียงพอเตรียมไว้
เฮ้
ร่วมต้มร่วมแรงก๋วยเตี๋ยวต้มแกงมากมายกฐินพากันถวายปัจจัยนำไปสร้างบุญ
จ้า สวย
ต้นยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่เพิ่มทุน
สวยงาม
เที่ยวตรงทุน กฐินมาใจอบอุ่นคณะสายบุญรวมใจ
อ้าวยิ้มด้วย
โอ้โห เอายาวหน่อย
สวยๆเลย ครับนะครับนะตบมือกับพี่ประชาศรีวิชัยนะครับนะครับโอ้นะครับนะ
ครับ อันนี้ก็
เป็นเพลงที่เข้าบรรยากาศมากเลยครับพี่
ใช่เป็นเพลงที่ผมนำมาร้องที่นี่เป็นครั้งแรกเลย
บรรยากาศมาก ครั้งแรกเลยนะ
เป็นครั้งแรก
โอ้โหนะขอบคุณพี่ประชาด้วย
นะครับเพิ่งทำมาแล้วก็ทำดนตรีเสร็จก็
ครับ
ลองมาร้องดูนะครับ
เรียกว่าออกจากห้องอัดแบบสดๆร้อนๆเลยมาประเดิมงานที่กฐินที่วัด
ใช่ เพิ่งเดินงานที่นี่เลย
เงี้ย
กับพี่โบ เบิ้มละโวเลยนะครับ
ครับผมนะ
นะโทรบอกยังไงพี่บัญชาต้องมาช่วยหน่อย
ครับผมนะ
ผมก็มาด้วยใจเลยนะครับ
มาจากโคราช
มาจากโคราชเลย
มาคนเดียวใช้เวลากี่ไกลไม่กี่กิโลประมาณได้ไหม
ก็ประมาณ
ถึง 200ไหม
สัก ได้ประมาณนั้นนะ
กว่านะ200 กว่า 200กว่า
200 กว่า
ครับครับ
นะครับนะ
ครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวให้ฟังผลงานเพลงใหม่ๆยังมีศิลปินอีกเยอะ
ครับครับ
นะครับ
พี่ประชัยสักเพลงมันๆสนุกสนุก
ครับครับ
เชิญพี่ประชาครับต่อเพลง